ทำฟันเหรอ โอ้โห น้ำลายไหลเลย ทำฟันดีไหม
นี่
ทำฟันเรามาวันนี้โอโซนแต่แม่แปรงฟันให้ไม่สะอาด แล้วก็โอโซนไม่ค่อยอยากจะแปรงให้แม่แปรงฟัน วันนี้มาหาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่า ฟันด้านนี้โอโซนผุที่แม่แปรงแล้วโอโซนไม่ยอมให้แปรง คุณหมอก็เลยใส่ฟันเหล็กให้ เป็นเกราะเป็นโล่ไม่ให้เชื้อโรคเข้า ตอนนี้ยาชายังไม่หมด อ้าปากที่แม่ขอดูเลย ดูดิ โอ้นี่ไงฟันเหล็ก นี่ไง มีเหล็ก
มีเหล็กสองซี่เลยอ่ะ
อืมมีสองซี่แล้ว เห็นไหม
ส่วนส่วนเป็น
บอกเพื่อนๆสิ อะไรนะป๊าป๊าว่าไง
ส่วนเป็นคนเหล็ก
เป็นคนเลย ไหนบอกเพื่อนๆหน่อยว่า
ไม่อยากบอกเลย
ทำไมล่ะ ก็บอกว่าต้องแปรงฟันสะอาด และต้องให้คุณแม่แปรงฟัน แล้วคุณหมอให้ของเล่นมาไหม
อืม
คุณหมอให้ของเล่นมาด้วย เด็กๆต้องแปรงฟันสะอาดนะ ไม่ต้องมีฟันผุ ต้องให้คุณแม่แปรงให้ทุกวันใช่ไหมลองพูดสิ
อืม
ต้องให้คุณแม่แปรงให้ทุกฟันจะได้ไม่มีฟันผุ แล้วจะได้ไม่ต้องมาใส่ฟันเหล็ก โอเคไหม ปิดคลิปให้หน่อย อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์
กด กด
subscribe ให้
subscribe แล้วก็บอกเพื่อนซิให้แปรงฟันทุกคืนนะ ให้คุณแม่แปรงฟันให้ทุกคืน
แล้วให้ ถ้าอยากเป็นนักทดลองต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
ว่า
ว่าอยากเป็นนักทดลองอ่ะ
<laughs> เออได้ เอาล่ะ
ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่
อ่า แล้วก็ให้แปรงฟันสะอาดใช่ไหม
ใช่
บอกเพื่อนดิ
แต่ ห้ามพูดนะถ้าพูดอ่ะจะโดนฟันเหล็กของเรา
<laughs> เดี๋ยวฟันเหล็กนะ
นี่ไง
ฟันเหล็กเกิดจากการที่ไม่แปรงฟันกินขนมเยอะ มันเลยผุ
เมื่อ ตอนที่ขนมบดไปแล้วหนูกินของหวานตอนไปซื้อขนม
อ่า ถ้ากินเยอะฟันทำไมลูก
ต้องมาหาหมอฟันเนาะ
เออ แล้วก็ต้อง ถ้ากินได้ขนมหวานเดี๋ยวต้องแปรงฟันเยอะๆใช่ไหม ให้คุณแม่แปรงให้สะอาดใช่ไหม ต้อง ต้องทำอย่างนั้นใช่ไหมครับ จะได้ไม่ต้องโดนคุณหมอฉีดยาชา แล้วก็มาครอบเหล็กแบบนี้ไหนอ้าปากเพื่อนดูหน่อยดิ อีกรอบหนึ่ง แงก แงก อ้า วันนี้
ไออยากไออยากไอ
วันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ปิดหน้าจอเลย
ย
บ๊ายบาย ปิดหน้าจอไง ป๊าบ เก่งมาก